สวัสดีครับ ผมครู Tanatat Buddawong นะครับ จากฝ่ายบริหารงานวิชาการ โรงเรียนเทศบาลเทพารักษ์หนึ่งสละชโลปถัมภ์ วันนี้ครูจะมาแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการประเมินคุณภาพผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ หรือว่า NT นะครับผม ซึ่งการประเมินครั้งนี้เนี่ยจะจัดขึ้นในทุกๆ สิ้นปีการศึกษานะครับผม จะประกอบไปด้วย <coughs> การประเมินความสามารถด้านคณิตศาสตร์นะครับผม ประเมินตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบนาฬิกานะครับ เป็นเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับ และ สอง ก็คือประเมินความสามารถด้านภาษาไทยนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสองนาฬิกานะครับ เป็นเวลา เก้าสิบ นาทีเช่นเดียวกันนะครับ แต่เนื่องด้วยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจึงมีนโยบายขอสำรวจความสมัครใจนะครับ ในการเข้าร่วมการประเมินในครั้งนี้นะครับ ทางโรงเรียนจึงขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ช่วยตอบแบบสอบถามนะครับ เข้าร่วมโครงการว่าผู้ปกครองมีความประสงค์จะประเมิน NT ครั้งนี้หรือไม่นะครับผม ทางโรงเรียนเทศบาลเทพารักษ์หนึ่งสละชโลปถัมภ์นะครับ ขอขอบคุณครับ